สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออที่มาที่ไปของรัฐนะคะ ว่ามันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยโอ้โหมีหลายแนวคิดมากๆเลยตั้งแต่อำนาจศักดิ์สิทธิ์ ข้อตกลงร่วมกัน หรือเอ่อแม้กระทั่งการใช้กำลังเขาว่า เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจแก่นหลักๆ ของแต่ละทฤษฎีดูว่าเขามองจุดเริ่มต้นจุดประสงค์ของรัฐต่างกันยังไงบ้างนะคะ ลองมาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ครับผม ได้เลยครับ คือสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากคือแต่ละทฤษฎีเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่ารัฐเกิดยังไงนะ แต่มันสะท้อนเลยว่าคนคิดเนี่ยมองธรรมชาติคน มองเรื่องอำนาจต่างกันยังไง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละมันส่งผลต่อคำถามใหญ่เลยว่า แล้วการปกครองแบบไหนล่ะ ที่มันเอ่อชอบธรรม
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่แนวคิดที่ดูจะเก่าแก่ที่สุดก่อนเลยไหมคะ ทฤษฎีเทวสิทธิ์
ครับ ทฤษฎีเทวสิทธิ์หรือ Divine Right Theory
ก็คือมองว่ารัฐเนี่ยเกิดจากพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลขึ้นมาเลย ผู้ปกครองก็เหมือนได้รับเอ่ออำนาจโดยตรงมาจากเบื้องบน
ใช่ครับ ไม่ได้มาจากประชาชนนะ ดังนั้นเนี่ยการไปต่อต้านผู้ปกครองก็เหมือนเอ่อท้าทายพระเจ้าไปโดยปริยาย
โห ฟังดูมีพลังมากเลยนะคะ แล้วแนวคิดแบบนี้เราเจอที่ไหนบ้างคะ
เจอกว้างขวางมากครับในโลกยุคโบราณ อย่างอียิปต์นี่ชัดเลย ฟาโรห์เป็นเหมือนเทพเจ้าองค์หนึ่ง จีนก็มีแนวคิดอานัตสวรรค์ หรือ Mandate of Heaven
อ๋อ ที่ว่าสวรรค์มอบอำนาจให้กษัตริย์ที่ทรงธรรมใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ แต่ถ้าปกครองไว้ดี สวรรค์ก็เอ่อเรียกคืนอำนาจได้เหมือนกัน ญี่ปุ่นก็เชื่อว่าจักรพรรดิสืบเชื้อสายจากเทพียาทิต หรือในยุโรปยุคกลาง กษัตริย์ก็อ้างอำนาจจากพระเจ้าเหมือนกัน
มีนักคิดอย่างเอ่อโรเบิร์ตฟิลเมอร์ใช่ไหมคะ ที่พยายามโยงว่ากษัตริย์สืบอำนาจมาจากอดัมเลย
ครับ แต่ในอังกฤษเนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญอันหนึ่งก็คือ มหากตบัตรหรือแมกนาคาตาปี หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า
อ๋อ แม้จะยังไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบ แต่ก็เริ่มมีการจำกัดอำนาจกษัตริย์แล้ว
ใช่ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเริ่มคิดว่า เอ๊ะ อำนาจมันอาจจะไม่ได้มาจากฟ้าอย่างเดียวหรือเปล่า ซึ่งมันก็ปูทางไปสู่แนวคิดถัดไปเลยครับ
ก็คือทฤษฎีสัญญาประชาคมหรือ social contract theory อันเนี้ยมองกลับกันเลย
กลับตาลปัตรเลยครับ จากฟ้าลงมาสู่ข้อตกลงของมนุษย์ด้วยกันเอง
คือคนยอมสละสิทธิ์ตามธรรมชาติบางอย่าง ไปเพื่อแลกกับสังคมที่มีระเบียบ มีความมั่นคงขึ้น
ถูกต้องครับ แต่ทีนี้เนี่ยนักคิดในกลุ่มนี้ก็เอ่อมองรายละเอียดต่างกันไปอีกนะ
อย่างโทมัสฮอบส์เนี่ยคือเหมือนจะมองโลกในแง่ร้ายหน่อยๆ หรือเปล่าคะ
ครับฮอบส์มองว่าถ้าไม่มีรัฐไม่มีผู้ปกครองเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์มันจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่า สงครามที่ทุกคนรบกันเอง เพราะคนเราเห็นแก่ตัว คนก็เลยต้องยอมเอ่อมอบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้ผู้ปกครองไปเลย เพื่อแลกกับความสงบเรียบร้อย เป็นการมอบแบบให้แล้วให้เลยเพื่อความอยู่รอด
ฟังดู อืม เด็ดขาดจริง ๆ ค่ะ แล้วจอห์นล็อกอะคะ เห็นว่ามองต่างออกไป
ใช่ครับ ล็อกนี่จะมองมนุษย์ในแง่ดีกว่า เขาเชื่อว่าคนเรามีเหตุผล มีสิทธิตามธรรมชาติมาตั้งแต่เกิด คือสิทธิในชีวิต เสรีภาพแล้วก็ทรัพย์สิน รัฐเนี่ยเกิดจากการตกลงกันเพื่อจะปกป้องสิทธิเหล่านี้แหละ ดังนั้นอำนาจที่มอบให้รัฐบาลไปมันก็เลยมีเงื่อนไข
อ๋อ มีเงื่อนไขว่าต้องทำตามข้อตกลง
ใช่ครับ ถ้าผู้ปกครองละเมิดข้อตกลง ไม่ปกป้องสิทธิประชาชน ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเอ่อเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งล้มล้างรัฐบาลนั้นได้เลย
อันนี้คือพื้นฐานของแนวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชนที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ รากฐานสำคัญเลย แล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่ง ฌองชากรุโซ อันนี้ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับผม รุสโซนี่เริ่มต่างตั้งแต่ต้นเลย คือเขามองว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์ในสภาวะธรรมชาติเนี่ยดีงามบริสุทธิ์ แต่ไอสังคมการเมืองนี่แหละที่ทำให้คนมันเอ่อเสื่อมทรามลง
อ้าว กลายเป็นสังคมทำร้ายคนซะงั้น
ประมาณนั้นครับ เพราะงั้นสัญญาประชาคมในแบบของรุสโซเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยอมมอบอำนาจเพื่อความสงบ แต่มันคือการที่ทุกคนมารวมตัวกัน สร้างสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงร่วม หรือ general will ขึ้นมา
เจตจำนงร่วม คือเป้าหมายร่วมกันของสังคม ใช่ครับ เพื่อสร้างสังคมที่ดีกว่าที่ส่งเสริมคุณธรรม ความเสมอภาค โดยอำนาจอธิปไตยสูงสุดเนี่ยยังอยู่ที่ประชาชนเสมอ รัฐบาลเป็นแค่เอ่อคนทำงานตามเจตจำนงร่วมนั้น
ถ้าไม่ทำตามก็เรียกคืนอำนาจได้
ถูกต้องครับ ประชาชนมีสิทธิ์เรียกคืนได้เสมอ
โอเคค่ะ นอกจากเรื่องอำนาจจากฟ้ากับเรื่องข้อตกลงของคนแล้วเนี่ย ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่ฟังดูดิบๆกว่าเพื่อนเลย คือทฤษฎีการใช้กำลัง
Force Theory ครับ
ค่ะ อันนี้มองตรงไปตรงมาเลย ว่ารัฐเกิดจากการที่ใครแข็งแรงกว่าก็ใช้กำลังเข้ายึด บังคับคนอื่นให้อยู่ใต้อำนาจจบ
ใช่ครับ ง่ายๆแบบนั้นเลย อำนาจคือหัวใจสำคัญ นักคิดอย่างเดวิดฮูมก็ชี้ว่าในประวัติศาสตร์จริง ๆ รัฐบาลส่วนใหญ่ก็เกิดจากการยึดอำนาจทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ความยินยอมอะไรหรอก หรืออย่างลุดวิกกุมโพโลวิช ก็มองว่ารัฐเป็นเหมือนระบบที่ผู้ชนะสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมผู้แพ้ ผ่านกฎหมาย โครงสร้างสังคมต่างๆ
ทำให้นึกถึงนิโคโล มาเคียเวลลี่เลยค่ะ กับหนังสือเจ้าผู้ปกครอง The Prince
อ่า ใช่เลย มาเคียเวลลินีก็เน้นเรื่องอำนาจ การรักษาอำนาจของผู้ปกครองเป็นหลักเลย
ที่บอกว่าบางทีผู้ปกครองก็ต้องทำสิ่งที่ดูเหมือนผิดศีลธรรมบ้าง เพื่อประโยชน์ของรัฐ
ครับ เพื่อความอยู่รอดของรัฐเป็นสำคัญ แล้วก็ไอแนวคิดที่ว่าการทำให้คนเกรงกลัวเนี่ย มันมั่นคงกว่าการทำให้คนรัก อันนี้ก็มาจากมาเคียเวลลี่เหมือนกัน คือมองอำนาจและการควบคุมเป็นศูนย์กลางจริง
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นภาพรวมของแนวคิดกำเนิดรัฐที่มันโอ้โหหลากหลายมากจริง ๆนะคะ ตั้งแต่อ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงข้อตกลงของมนุษย์ หรือกระทั่งการใช้กำลังเพียว
ๆ ครับ ซึ่งแต่ละแบบมันก็ให้ภาพความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครอง บทบาทหน้าที่ของรัฐที่แตกต่างกันไปคนละขั้วเลย
ๆ อืม แล้วพอเรามองย้อนกลับมาดูแนวคิดเหล่านี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย มีประเด็นอะไรที่น่าชวนคิดต่อไหมคะ
ผมว่าเอ่อคำถามที่น่าสนใจที่เราอาจจะลองคิดตามดูก็คือ ในโลกปัจจุบันที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ยลองสังเกตดูสิครับว่า ไอ้แนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับที่มาของรัฐแบบไหนกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจศักดิ์สิทธิ์ อาจจะมาในรูปอุดมการณ์บางอย่างก็ได้นะครับ หรือเรื่องสัญญาประชาคม ข้อตกลงร่วมกัน หรือแม้แต่เรื่องอำนาจดิบๆจากการใช้กำลัง แบบไหนที่มันยังคงเอ่อแฝงตัวอยู่ หรือยังมีอิทธิพลต่อความเข้าใจเรื่องความชอบธรรมของอำนาจรัฐ และบทบาทหน้าที่ของรัฐที่เราสัมผัสกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ คือลองดูว่าแนวคิดเก่าๆ เหล่านี้มันยังสะท้อนอยู่ในปัจจุบันยังไงบ้าง
ครับผม การลองมองแบบนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ รอบตัวเราได้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้